วันนี้น่าจะ EP ที่ 4 แล้ว ถ้าผมจำไม่ผิด วันนี้เราจะไป หาด EOD GPS ยิงไปแล้ว วันนี้ชิวๆมีฟ้าครึ้มหน่อย แต่ดีมีฝน อันนี้ติดไฟแดงนานเหลือเกินมาแล้วเขียวแล้ว วันนี้ของเต็มหลังเลยปี๊บ3ใบ ปี๊บหลัง 65 ลิตรปี๊บข้าง 35 ลิตรหรือ 38 ลิตรเนี่ยแหละสองข้างเลย เปิด cruise control ขับเปิด cruise แล้ว ปล่อยมือไม่ได้ข้างหลังมันหนัก จริงๆปล่อย2มือได้ถ้าเกิดเอามาแค่ปี๊บมาแค่ใบเดียวแต่นี่เอามา3ใบ ไม่ไหวปล่อยไม่ไหว อันนี้ล็อกความเร็วอยู่100กว่า120เพิ่มมันจะเพิ่มทีละหน่วย มันไม่เหมือนรุ่นไหนอะที่เวลามันเพิ่มความเร็วมันจะเพิ่มทีละ10หน่วยผมจำไม่ได้เปิด cruise control เหมือนกัน อ๋อใช่ S 1000 XR อันนี้เพิ่มทีละ10หน่วย10หน่วย10หน่วยแต่อันนี้เพิ่มทีละ1หน่วยความเร็ว ผมกดไป100อันนี้ขึ้นเนินแล้วเนี่ยดันขึ้นเนินเลย125 126 26แล้ว cruise control cancel ง่ายๆคือกำเบรกหน้าหลัง อย่างใดอย่างหนึ่งหรือกำคลัตช์หาย แต่ถ้าเกิดเราเติมความเร่งเพิ่มอันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันหายหรือเปล่าแต่เคยลองทำแล้วมันไม่หาย แต่พอมันเติมมันความเร็วมันขึ้นก็จริงแต่มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมกับสมมติเราขึ้นไป103มันก็ยังกลับมา120เหมือนเดิมเพราะว่าเราล็อกไว้120ถ้าจำไม่ผิด อันนี้เขาเรียกถนนเส้นไหนวะ331มุ่งหน้าสู่หาด ธาราอะไรนภาธาราทิพย์ ถ้าจำไม่ผิด มันเป็นเขาเรียกอะไรหาดชายหาด EOD เหมือนกันแต่มันแยกอยู่สองฝั่ง ถ้าเข้าทางเขาเรียกทางดำมันก็จะเป็นหาดที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ส่วนถ้าเกิดไปเข้าทางที่เป็นแบบดินเลยแม่จะไปชื่อหาดชายหาด EOD แต่มันก็คือที่เดียวกันนั่นแหละ ล็อกต่อ ขับเที่ยว110เอง แต่ผมอาจจะไปถึงที่หมายก่อนบริษัทสักครึ่งชั่วโมงหรือ10นาทีได้แบบ ถ่ายรูปเก็บหน้าชายหาดนิดหน่อยแอคอาร์สมาร์ทฮาร์ก็ว่าไป โอเค ตอนนี้ข้ามมาเส้น331ฝั่งสัตหีบแล้ว โอ้ มันก็ไม่ได้ไกลมากแต่แบบชิล ข้างหน้ามีเมฆมีครึ้ม ภาวนาว่าถ้าฝนตกก็เย็นแค่นั้นเลยแต่น่าจะเย็นเลย โอเคล็อกความเร็ว cruise control ที่150 150เอาให้ถึง ล็อกไว้ที่151 153 155อันนี้คือ control นะเปิดไปแล้ว แต่ถ้าเกิดเราต้องประเมินสถานการณ์ข้างหน้าก่อนไม่ใช่ทะลึ่งเปิดแล้วไม่ประเมินหาเลยอันนี้ไม่ได้ อันนี้เปิดไปแล้วเปิดแล้วดูสถานการณ์ ที่เส้นเนี้ย331อ่ะเป็นเส้นมันเรียบมันตรง ขับยาวๆชิวๆ อันนี้หมอก ก็คือก็มาหมอกเลยเนี่ยอันนี้ฝนเริ่มลงไปได้แต่ฝนจะปลด cruise control ละเปิดละ ไม่ไหว ฝนตกเดี๋ยว มันตกปล่อยๆผมเคยมีประสบการณ์ฝนตกอยู่มันก็เลยแยงๆหน่อยโอ้ตกหนักแล้วลดความเร็วแล้ว อาจจะสับจากโหมด standard เป็นโหมด B แต่คิดไปคิดมาอาจจะไม่สับ อันนี้ก็ขับนิ่งๆแล้วลงซ้าย ขับอยู่100 เดียว100 เดียวเปิด cruise control ได้นะเพราะ100 เดียวยังคุมรถอยู่ได้อยู่แต่ตอนที่ผมเคยหลุดโค้งตอนนั้นผมขับ SV ขากลับจากเส้น เพชรบูรณ์กลับจากเพชรบูรณ์เส้นวิเชียรบุรี ล่อไปเลยนะครับ ล้ม135ให้ในทีมมีทีม5คันมี SV 650ผมแต่ง touring ตอนนั้นเดี๋ยวค่อยแปะป้ายไปนะครับแล้วก็ คันหลังตามหลังถ้าจำไม่ผิดนินจา400 ZX6R แล้วก็ R15 ตัว Gen 3แล้วก็ ER6N เพื่อนผม ไอ้ห่าเนี่ยฝนตกแบบนี้แหละพื้นอย่างเงี้ยแล้วผมแม่งก็ล้มแรบเรียบร้อย เมียซ้อนท้ายแล้วก็อะไรนะมีกล่องหลังแบกหนักหนึ่งล้มเพราะห้าวหนึ่งและห้าวสอง เขาเรียกอะไรวะ ที่ทางมันมีแอ่งน้ำแบบถนนตกใหม่ๆเลย เส้นวิเชียรบุรี โอ้ข้างหน้าหนักเลยขาวโพลนเลยเจ๊เข้จะพูดถึงไหนแล้ววะเนี่ยเส้นวิเชียรบุรี เขาเรียกอะไรวะ เนี่ยตกแบบเนี้ยแหละมีน้ำอย่างเงี้ยแล้วยางผมตอนนั้นใส่ Conti Motion โอ้ ใส่ยาง Conti Motion อ่ะแล้วยางดอกมันเกือบจะหมดละแล้วผมห้าวเลยเปิดไปเลยเรียบร้อย แซง10 ล้อฝั่งขวาฝั่งโน้นมาเสร็จปุ๊บ แล้วมาแซงซ้ายแต่แบบเหมือนอารมณ์แบบห้าวโชว์กระบะไงแล้วก็กระแทกคันเร่งปึ๊บล้อหลังปัดปึ๊บรถมันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันมีแค่ ABS อย่างเดียวปึ๊บปัดรถปิ๊บคนหลุดจากรถแบบนิ่มๆเลยแล้วทุกอย่างแม่งช้ามาก แบบเรามองฟ้าแบบ ทำไมมันช้าจังวะไปสักพักเอ้าแผลแต่โชคดีตอนนั้นผมใส่เสื้อกาดเมียผมใส่เสื้อกาดแล้วเหมือนกัน กล่องก็หลุดกล่องคือมันล้มทางตรงแล้วแม่งถลายไปเลย แล้วแบบโอ้หายเอ้ยรีบอะไรนึกอะไรก่อนมันก็ผมลุกขึ้นมาเช็คตัวเองเสร็จปุ๊บตามที่แบบเคยเรียน basic มาเช็คตัวเอง เลยจับจับจับคำมันยังชาอยู่แต่จริงๆมันไม่มีอะไรเจ็บนะพอมันลื่นแบบเปียกๆอย่างเงี้ยแล้ว มันลื่นแบบทางตรงอ่ะผมไถจากออกจากรถประมาณ100 เมตรแต่รถห่างจากผมไปประมาณ ห่างจากผมเนี้ยไปถึงกับไอ้เก๋งขาวข้างหน้านั่นน่ะประมาณนั้นน่ะ แล้วเขาเรียกอะไรวะ ตรงอย่างเงี้ยแหละอันนี้ผมเปิดไฟสปอตไลท์ไปแล้วนะเปิดสีเหลืองไว้อยู่ข้างล่างเนี่ยน่าจะเห็นอยู่มั้งไม่เห็นหรอก เปิดตัวล่างไว้มันผมตั้งตัวนี้เป็นตัว daylight เอาไว้แยงเข้าหน้าแต่จริงๆไม่แยงหรอกไฟผมเป็นโปรเจคเตอร์หมดเลย แต่นี้เปิด cruise control ไว้ ถ้าเปิดเนี่ย ล้อน่าจะปัดอยู่ แต่ถ้าไต่ความเร็วน่าจะพอได้อยู่ มาแบบเปียกๆไม่มีรถยนต์ก็ธรรมดา เรามันสายชิลอยู่แล้ววิถีชิล ออกเริ่มลงเลนหนูละ จะเปิดแซงก็แซงก็แซงแม่งเลยว่ะ ถ้าเปิดชิวหมวกนี่เรียบร้อยแน่นอน มีทางเดียว เนี่ยความเร็วกลับมาเหมือนเดิมแล้วพอเมื่อกี้เปิดคันเร่งโอ้หมอกลง มองไม่เห็น อุณหภูมิหมอกลงเกิดจากอะไรเกิดจากที่ว่าข้างในหมวกร้อนกว่าข้างนอกที่มันเย็นกว่ามันเลยเกิดไอน้ำอันนี้ผมทฤษฎีล้วนๆทฤษฎีจากที่ไปเปิดดูมา นั่นแหละแต่นี้ก็ขับแค่ร้อยเดียวพอแล้วตามทางประมาณนี้อันนี้ลมน่าจะเข้าหมวกอยู่หรอก อยากแซงอยู่นะ แซงดีกว่าไปเรื่อยๆของเรา อาจจะต้องลดความเร็วเพราะทางเริ่มมองไม่เห็นละ มองไม่เห็นทางแล้วกู ได้แต่ไหล เรียบร้อยขาวโพลนมองไม่เห็นทาง เดี๋ยวต้องหาซื้อเปลี่ยนหมวกใหม่แล้วแหละ ไม่ไหว ไอ้คันหลังก็ซิ่งมาเลยเนี่ยมันรีบไปไหนเนี่ยเอ้าขนุนเต็มรถ อะไรเนี่ยโอ้ทำมันใส่เสื้อนี่เดี๋ยวกางเกงก็เปียกเลยเนี่ยเกงเปียกแล้ว ไม่ได้ซีเรียส โอ้นี่ขาวโพลนเลยงับงับงับ อ๋อต้องเปิดเหลืองวะเปิดเหลืองอยู่แล้ว หนักเลยมองไม่เห็นทาง ไม่รู้จักไฟเลี้ยวไงวะ เลือกไม่เอาเบิ้ลนะเนี่ยเอ้ยล่มแล้วเว้ย แล้วก็แฟนเอาแว่นออก จะได้ใสๆ เดี๋ยวตรงโป่งหน่อยใช่ครับ ดีขึ้นมาหน่อย เราอย่าไปกลัวการใช้แต่ถ้ามันมีปัญหาเราอย่าไปซีเรียสเนี่ยยังมีกล้องพวกเนี้ยถ้าผู้หวานอ่อนไหวต่อไอ้แต่ง่อยเง่าพวกเนี้ยนะ กระจอกมากเขาเรียก emotion ความอารมณ์เรื่องตอนจับสนองกระจอกมาก ก็คือ บีบแม่งไปเลยบีบลากก็ได้เพราะเราจะผ่านเนี่ยแล้วแม่งจะถึงอยู่แล้วอ่ะ เราก็ต้องบีบอยู่แล้วว่า อย่าไปกลัว cruise control ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วเพราะทางไม่ใช่ทางยาวๆแล้วไล่น้ำก่อนไปแซกขวาเงา อะไรวะน่ะ จะถึงโรงพยาบาลศิริกิติ์แล้ว เลี้ยวขวาไปไหนวะหน้าลงท่อเหรอ เฮ้ยมันเลี้ยวขวาจริงวะ เราไม่ได้จะเลี้ยวซ้ายไปไหนอ่ะเราตรงไง โอเค เย็ด ผมได้ลงอุโมงค์แล้ววะ เย็ด เย็ดเย็ดเย็ดกลับมาครั้งแรกได้ลงอุโมงค์ปกติโน่นแปลงไปวนอยู่ข้างบนโน่นจะบ้า แต่ยังไม่เท่าพัทยาพัทยากว้างกว้าง ดีดีดีอย่างเงี้ยควรพัฒนาเนี่ยไอ้เส้นที่แม่งรกๆเนี่ย ถึงที่หมายเราแล้วไม่ใช่หมาย แต่คือที่ไปทะเล ระวังหมาเนี่ยหมาอยู่ซ้ายมือเริ่มเดาแม่งไม่ได้นี่ให้หาวโชว์ใส่หน้ากูเลย ไปคือหนึ่งเวยิงสองทะเล โอเคเที่ยง 28เรามาถึงก่อนบริษัทครึ่งชั่วโมงจริงด้วย ปกติตอนที่ผมมากับเพื่อนผมอะข้างหน้ามันเป็นวงเวียนใช่ไหมผมวงเวียนเสร็จแล้วผมก็เลี้ยวซ้ายแม่งไปทางฝุ่นคุณว่า แต่ตรงนั้นมันร่มจริงเพราะมันเป็นที่กลางเต็นท์ แต่อันนี้เราจะตรงวงเวียนเสร็จแล้วเราตรงเลยตรงเสร็จแล้วเราไปเลี้ยวชิดขอบออกวงเวียนอีกวงเวียนหนึ่งอันนี้จะเป็นที่เราไปทำกิจกรรมของบริษัท ได้ไหมวงเวียนที่สอง ก็คือปึ๊บปึ๊บตรง น้ำมันจากบ้านมาถึงตรงนี้ 3.6 กิโลเอ้ยไม่ลิตร เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา น้ำไม่เต็มแว่นอยู่เลย
100 เมตรเลี้ยวซ้าย
เย้ โอ้ทางนี้ไม่เคยมานะแลมันจะลุกลกว่ะ ไงนั่นเราเห็นทะเลลับๆแล้วตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เหมือนเดิมบอกแล้วมานั่งแอคอาร์สมาร์ทด็อกรออยู่ที่ทะเลแล้ว ที่เดียวกันเนาะ
เลี้ยวซ้าย
ใช่เหรอ แต่เราจะไปนั่งแอคอาร์สมาร์ทฮาร์อยู่ขวามือ ไปรอขวามือก่อน
This time, baby, no, it won't happen again. 'Cause I know that you're probably in someone else's She left home just to make money, goddamn mad. My heart's broke, life's a mess, and it's all because this time, baby, no, it won't happen again. 'Cause I know that you're probably in someone else's bed. She left home just to make money, goddamn mad. My heart's broke, life's a mess, and it's all because.
เออสวัสดีครับ อันนี้ตอนขากลับแล้วเดี๋ยว นี่เราจะกลับบ้านที่สัตหีบกัน มือเปียกหมดปลูกป่าชายเลนไม่ได้เก็บภาพไว้เลยโคตรเสียดายจะมีแค่แบบว่าไปนั่งชายหาดก็โง่ <laughs> เออแหละ ก็เดี๋ยวกลับบ้านที่สัตหีบกันเลย เอ๊ะเหมือนจะลืมรูดปะ เดี๋ยวเหมือนลืมรูดกระเป๋า รูดแล้วแต่นี่ลืมเก็บสายนี่ มัดยังหนาอะจ๊บ ไปต่อไปกันต่อ เอ้ยทางช่องแค่นี้ไปได้ที่จอดห่างกันจังวะ สวัสดีสัตหีบปอนเองมาแล้ว เราไม่รู้จะกลับทางทะเลดีวะ บ่าย 3:20กลับทางปกติแล้วแหละ เที่ยวค่อยไปทะเลถ่ายไปทางทะเล ตำตะดำตำตะ เด็กๆปิดเทอมหมดแล้วด้วยว่า โอ้สัตหีบ ได้เลี้ยวอยู่ อย่าลืมเรามีปี๊บ มิดแล้วก็ป๊าบ จึ๊บ ที่มันแคบมากอะแบบเมื่อก่อนมันกว้างกว่านี้ ไม่จริงเพราะเรารู้สึกว่ามันกว้าง โอ้โอ้โอ้ แต่ ใช้น้ำมันไปแล้ว 6.1 ลิตร แดกน้ำมันไหมวะเนี่ย แต่ระยะทางมีบอกอยู่ว่าเราใช้ไปกี่ลิตร ซึ่งมันแดกอยู่แล้วแหละเพราะขับต้นตีนอย่างเงี้ย <laughs> ตอนนี้ถึงเส้น36แล้วเส้นแยกแล้วโอ้ ร้าเหลือเกิน ฉันจะ walk away ของทะเล ว่าดูสารพิเศษฉันจะไปมาไปกับเธอ โยนน้ำพอได้ พอได้มันฉันจะใช้ใจสักการ ไหนฉันเป็นที่เจ้าจนฉันจะทำให้เธอพอใจ Up, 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 ไหนฉันเป็นไม่เจ้าที่ฉันจะทำให้เธอพอใจ Up, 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 all night. Rock, rock, rock all night. จะมีแต่ยังที่เธอจะมีแต่เธอ นะ และ และ จะมีแต่ยัง โอ้ถึงบ้านแล้วพักผ่อนได้ รถอะไรวะ ท่อออกตูดไว้ออกล่าง CB R 650 R โอ้ เหนื่อย